เมนูยอดฮิตสตรอเบอรี่นมสดสไตล์เกาหลี จะทำในแบบฉบับของเต็งหนึ่งนะครับ จะมีวิธีทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลย สิ่งที่เราจะใช้นะครับมี 2 ตัวนี้เลยนะครับสควอชสตรอเบอรี่และก็คาราเมลสตรอเบอรี่ครับและสตรอเบอรี่แช่แข็งนะครับหาซื้อได้ที่แมคโครได้เลย อันดับแรกนะครับเราจะทำสัดส่วนต่อแก้วนะครับเราจะใช้สตรอเบอรี่แช่แข็งนะครับตวงใส่แก้วเลยประมาณ 3-4 ลูกนะครับหรือประมาณ 60 กรัม จากนั้นนะครับเราก็เอาสตรอเบอรี่แช่แข็งนะครับมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อน ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยได้เลยนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้เลย แล้วเราก็จะใช้สควอชสตรอเบอรี่นะครับเทไปเลย 15 ml ครับ ตามด้วยคาราเมลสตรอเบอรี่นะครับอีก 15 ml ใส่ทั้ง2อย่างนี้นะครับรสชาติก็จะเข้มข้นเปรี้ยวหวานลงตัวมากๆเลยคนสักหน่อยนะครับแล้วก็เทลงไปได้เลยเสร็จแล้วนะครับแล้วก็คนให้เนื้อผสมกันนะครับคนแล้วก็กดเนื้อสตรอเบอรี่สักหน่อยนะครับเพื่อให้เนื้อและตัวน้ำเชื่อมเข้ากันครับไม่ต้องละเอียดมากนะครับให้เล็กพอที่หลอดจะดูดเนื้อขึ้นมาได้ครับ เสร็จแล้วก็ตั้งพักไว้ก่อนนะครับมาชงนมสดกันเลยเทน้ำร้อนก่อนเลยนะครับ100 ml ตามด้วยนมผงเต็งหนึ่งมิลกี้นะครับ2ช้อนโต๊ะใส่นมข้นจืดนะครับ20 ml คนนมให้เข้ากันเลย เสร็จแล้วเราก็เอาเนื้อสตรอเบอรี่ที่ผสมกันไว้นะครับมาเทใส่แก้วได้เลย เราก็จะได้สัดส่วนก้นแก้วแบบนี้เลยนะครับ ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลย แล้วเราก็เทนมสดลงไป สีสันน่าทานมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่อีกสักหน่อยนะครับ แล้วก็ใบโรสแมรี่แค่นี้ก็น่าทานมากๆนะครับกับเมนูสตรอเบอรี่มิลกี้หรือสตรอเบอรี่นมสดสไตล์เต็งหนึ่งนะครับต้นทุนก็ถูกเนื้อสตรอเบอรี่เน้นๆลองดูต้นทุนและสูตรใต้คลิปได้เลยนะครับ ทำแล้วก็มาอวดกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ